พ่อแม่พี่น้องชาวไทย เอ๋ยฟังให้ดีนะ นี่ไม่ใช่ข่าวธรรมดา ไม่ใช่คำพูดปลุกใจลอยๆ แต่คือสัญญาณอันตราย และโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของประเทศไทย โอ้โห แค่พูดก็ขนลุกแล้ว เพราะวันนี้โลกทั้งใบกำลังหันกลับมามองไทย ด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจีน ประกาศกลางเวทีโลกว่าไทยคือประเทศเดียวในเอเชียที่ใครก็ล้มไม่ ดูง่ายๆอีกแล้ว ฟังแล้วใจมันสั่นใช่ไหม พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพราะคำพูดนี้ไม่ได้มาจากคนธรรมดา แต่มาจากมหาอำนาจที่มองเกมโลก ขาดกว่าหลายประเทศรวมกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือเรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องของรัฐบาลอย่างเดียว เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มันกำลังจะไหลเข้ากระเป๋า เราเข้าชีวิตเรา เข้าลมหายใจของประเทศนี้ทั้งหมด โลกกำลังเปลี่ยนจากการวัดพลังด้วยปืน และเรือรบ มาเป็นการวัดพลังด้วยตำแหน่งใครอยู่ตรงกลางเกม คนนั้นคุมจังหวะ และรู้ไหม วันนี้ประเทศทยกกำลังยืนอยู่ตรงจุดนั้นพอดี โอ้โห ประเทศที่เคยถูกมองว่า เล็กกำลังถูกจับตาในฐานะหัวใจของเอเชีย ประเทศที่ไม่เคยมีนิวเคลียร์ แต่กลับทำให้มหาอำนาจต้องเกรงใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือผลรวมของภูมิประเทศ ภูมิปัญญา และหัวใจของคนไทยทั้งชาติ และจากวินาทีนี้ไป ถ้าเราฟังให้ดี เราจะรู้เลยว่าเกมโลกกำลังเริ่มบทใหม่ และชื่อของประเทศไทยถูกเขียนไว้ตรงกลางสมการนั้นแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ่ย ถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมวันนี้โลกถึงเริ่มพูดถึงประเทศไทย ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังกว่าเดิม เราต้องมองภาพใหญ่ให้ขาดก่อนโลกยุคนี้ ไม่ได้ตัดสินแพ้ชนะกันด้วย ขนาดประเทศหรือจำนวนอาวุธอีกต่อไป แต่มันวัดกันที่ตำแหน่งใครยืนอยู่ตรงไหนของแผนที่ โลกและใคร สามารถเชื่อมทุกฝ่ายเข้าด้วยกันได้ โดยไม่แตกหักและตรอนงนนี่แหละที่ประเทศไทยกำลังกลายเป็นคำตอบของสมการใหม่ ของเอเชีย โอ้โห ลองมองแผนที่ดูสิพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยไทยไม่ได้อยู่ปลายโลก ไม่ได้อยู่มุมใดมุมหนึ่ง แต่เราอยู่ตรงกลางอาเซียน เชื่อมจีนกับเอเชียใต้ เชื่อมมหาสมุทรอินเดีย กับแปซิฟิก เชื่อมตะวันออกกับตะวันตก แบบที่ไม่มีประเทศไหนทำได้ครบขนาดนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่โลกเริ่มเห็นชัดขึ้นในวันที่เส้นทางเดิม เริ่มเปราะบาง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตำแหน่งอย่างเดียวมันไม่พอ ถ้าประเทศนั้นไม่น่าเชื่อถือ และนี่แหละคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ไทยแตกต่างจากหลายประเทศ เราไม่ใช่ประเทศที่เปลี่ยนท่าที ทุกครั้งที่ลมโลกเปลี่ยนเรา ไม่ใช่ประเทศที่ต้องเลือกข้างแล้ว แตกเป็นสี อี้ยงยงไทย คือประเทศที่รู้จัก ยืนตรงกลางอย่างมีศักดิ์ศรี คุยกับทุกฝ่ายได้ โดยไม่ถูกมองว่าเป็นศัตรูของใคร จีนมองไทยว่าเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ สหรัฐมองไทยว่าเป็นพันธมิตรเก่าที่ไม่หักหลัง รัสเซียมองไทยว่าเป็นประเทศเอเชียที่เข้าใจเกมโลก โดยไม่ตัดสินใครง่ายๆ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ เพราะในโลกที่แตกเป็นหลายขั้วแบบนี้ ประเทศที่ทุกฝู อายไว้ใจคือประเทศที่มีอำนาจสูงสุด โดยไม่ต้องยกเสียงหรือโชว์กำลัง และสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ ความได้เปรียบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันฝังอยู่ใน DNA ของชาติไทยมานานนับร้อยปี เรารอดจากสงคราม เรารอดจากการล่าอาณานิคม เพราะเรารู้จักจังหวะ รู้จักถอย รู้จักรุก และรู้จักรักษาสมดุล นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือภูมิปัญญาแห่งชาติ ที่กำลังกลับมามีค่าที่สุดในโลกยุคนี้พ่อแม่พี่น้องเอ่ย เมื่อโลกเริ่มสั่น เมื่อมหาอำนาจเริ่มชนกันประเทศที่โลกต้องการ ไม่ใช่ประเทศที่เสียงดังที่สุด แต่คือประเทศที่ยืนมั่นที่สุด และวันนี้ประเทศไทยกำลังถูกมองว่าเป็นจุดยึดจุดนั้นของเอเชียอย่างชัดเจน พ่อแม่ พี่น้องเอ๋ย ถ้ามีไพ่ใบหนึ่ง ที่ทำให้โลกต้องหันมามองประเทศไทยพร้อมกัน ไพ่ใบนั้นชื่อว่า Land Bridge ไม่ใช่แค่ถนน ไม่ใช่แค่ท่าเรือ และไม่ใช่แค่โครงการพัฒนา แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ของเศรษฐกิจโลกที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีการค้าไป ทั้งทวีปเอเชีย ลองจินตนาการดูสิ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยจากฝั่งมหาสมุทรอินเดีย ข้ามแผ่นดินไทยไปถึงฝั่งแปซิฟิก ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไม่ต้องอ้อมช่องแคบมะละกา ไม่ต้องเสี่ยงคอขวดทางการเมือง ไม่ต้องเสียเวลาหลายสัปดาห์ โอ้โห แค่คิดก็รู้แล้วว่า นี่มันไม่ธรรมดา เพราะระยะทางสั้นลง ต้นทุนลดลง และความเสี่ยงหายไปมหาศาล และนี่แหละคือเหตุผลที่จีนมองโครงการนี้ไม่ใช่แค่ทางขนส่ง แต่คือกุญแจยุทธศาสตร์ใครก็ตามที่สามารถเชื่อมสองมหาสมุทรได้ คือคนที่ถือจังหวะการค้าและพลังงานของโลก ไว้ในมือพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ลองคิดดูให้ลึกกว่านั้น ถ้าวันหนึ่งเส้นทางเดิมมีปัญหาทางการเมือง หรือความขัดแย้งทางทหาร เส้นทางใหม่ที่ผ่านไทยจะกลายเป็นทางเลือกหลักทันทีแล คนที่ควบคุมทางเลือกคือผู้กำหนดเกม แต่เดี๋ยวก่อนนะ บางคนอาจคิดว่าไทยจะตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ ถ้าเรารู้คุณค่าของตัวเอง เพราะสิ่งที่ทำให้ Land Bridge มีพลังไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่คือความน่าเชื่อถือของประเทศที่มันพาดผ่าน และประเทศไทยคือประเทศเดียวในภูมิภาค ที่ทุกฝ่ายกล้าใช้เป็นทางผ่าน โดยไม่กลัวว่าจะถูกหักหลัง หรือถูกดึงเข้าเกมใคร โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ลองมองภาพผลกระทบตรงหน้า เมื่อไทยกลายเป็นจุดเชื่อม หลักเงินทุนจะไหลเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่าเรือจะคึกคัก โลจิสติกจะเฟื่องฟูง งานจะเกิดในภาคใต้ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่ แต่ร้านอาหารคนขับรถ โรงแรม แรงงานท้องถิ่นทั้งหมด ได้อานิสงส์ นี่ไม่ใช่ฝันลอยๆ แต่มันคือผลลัพธ์เชิงโครงสร้างที่ประเทศพัฒนาแล้วใช้กันมานาน และสิ่งที่น่าคิดที่สุดคือ ถ้าไทยไม่ทำใครจะทำ ถ้าโอกาสนี้หลุดมือไปเส้นทางใหม่ อาจถูกสร้างที่อื่น และเมื่อเส้นเลือดใหญ่ของโลกไม่ผ่านเราอีกต่อไป ตำแหน่งยุทธศาสตร์ของไทยก็จะค่อยๆเลือนหาย พ่อแม่พี่น้องเอ่ย นี่แหละคือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์กำลังเลือกคึก อ้าง และคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกพร้อมหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าโลพรอ้อมจะถือกุญแจดอกนี้ไว้ในมือหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องเอ่ยถ้าแลนด์บริดจ์คือเส้นเลือดใหญ่ รถไฟ และระบบโลจิสติกส์ก็คือหัวใจที่สูบฉีดพลังให้มันเดินได้จริง และตรงนี้แหละที่หลายคนยังประเมินประเทศไทยต่ำเกินไป โอ้โห เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่รางรถไฟเส้นหนึ่ง แต่คือโครงข่ายที่เชื่อมทั้งทวีปเข้าด้วยกันผ่านแผ่นดินไทย ลองมองเส้นทางจากจีนตอนใต้ผ่านลาวลงมา ไทยสิพ่อแม่พี่น้องเอ่ย สินค้าที่เคยใช้เวลาหลายวันหลายสัปดาห์กำลังจะใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง เพื่อมาถึงอ่าวไทย และจากตรงนั้นก็สามารถกระจายไปทั่วโลกได้ทันที นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างงต้นทุนของการค้าชีทั้งระบบ แต่เดี๋ยวก่อนนะ รถไฟอย่างเดียวไม่พอ ถ้ามันไม่เชื่อมกับท่าเรือ และนี่แหละคือความได้เปรียบที่ไม่มีใครเหมือนของไทยเรา มีทะเลสองฝั่ง มีทั้งอ่าวไทยและอันดามัน มีท่าเรือน้ำลึกที่สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ และมีพื้นที่พัฒนาโลจิสติกส์ครบวงจร โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนี่มันเหมือนประเทศที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นประตูการค้าองค์ภูมิภาคตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อรถไฟเชื่อมบกและท่าเรือเชื่อมทะเล สิ่งที่ตามมาคืออำนาจการต่อรองของประเทศ ใครอยากส่งของต้องผ่านใคร อยากลดต้นทุนต้องคุยกับใคร คำตอบจะเริ่มมีคำว่าไทยอยู่ตรงกลางมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่คืออำนาจแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้กำลัง แต่ทำให้ทุกฝ่ายต้องให้เกียรติ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ลองคิดภาพในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าดูสิ ขบวนรถไฟสินค้าวิ่งลงสู่ภาคใต้ ตู้คอนเทนเนอร์ เรียงต่อกันเหมือนเส้นเลือดที่มีชีวิตท่าเรือคึกคักตลอดทั้งวันทั้งคืน เศรษฐกิจท้องถิ่นฟื้นตัวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาโครงสอนงางพื้นฐาน แต่มันคือการยกระดับสถานะของประเทศทั้งประเทศ แต่ก็ต้องพูดกันตรงๆนะพี่น้องเอ๋ย ตำแหน่งแบบนี้มันมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง เพราะยิ่งเราเป็นจุดผ่านสำคัญมาก เท่าไหร่ก็ยิ่งมีสายตาจับอองมากขึ้นเท่านั้น และนี่แหละคือเหตุผลที่ไทยต้องบริหารเกมนี้ด้วยความนิ่ง ความฉลาด และความเป็นเจ้าของเส้นทางของตัวเอง พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ถ้าพูดถึงอำนาจ หลายคนยังติดภาพรถถังเรือรบ หรือขีปนาวุธ แต่ในโลกยุคใหม่นี้ อำนาจที่น่ากลัวที่สุด คืออำนาจที่มองไม่เห็น และหนึ่งในนั้นคือค่าเงิน โอ้โห ฟังดูเหมือนไกลตัวใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนนะ เงินบาทกำลังกลายเป็นกระจกสะท้อนความเชื่อมั่นนึ่นของโลกต่อประเทศไทยอย่างชัดเจน ค่าเงินไม่ได้แข็งหรืออ่อน เพราะโชคชะตา แต่มันขยับตามความไว้ใจ ถ้าโลกเชื่อว่าประเทศนี้มั่นคง เงินก็จะไหลเข้า และวันนี้เงินกำลังเริ่มไหลเข้าหาไทย เพราะโลกมองว่าไทยคือจุดสมดุลที่ปลอดภัย ในวันที่หลายประเทศผันผวน โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ่ยนี่คือพลังแบบเงียบที่ไม่ต้องประกาศ แต่ทุกคนรับรู้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ หลายคนกลัวว่าเงินบาทแข็งแล้วจะกระทบการส่งออก ฟังดูเหมือนจริง แต่ถ้ามองให้ลึก มันคือสัญญาณว่าสินค้าของไทยมีคุณภาพ จนโลกยอมจ่ายแพง เพื่อความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ประเทศที่รักษามาตรฐานได้ คือประเทศที่น่าฉันได้ ได้เปรียบที่สุด โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้หลายประเทศเริ่มคุยกันเรื่องใช้เงินท้องถิ่นนะค้าขายโดยตรง ลดการพึ่งพาเงินสกุลหลัก และไทยคือหนึ่งในประเทศที่ถูกมองว่าพร้อมที่สุด เพราะระบบการเงินมั่นคงไม่เคยผิดนัด และบริหารความเสี่ยงได้ดี นี่แหละคือเหตุผลที่เงินบาทเริ่มมีบทบาทมากกว่าที่หลายคนคิด เมื่อค่าเงินสะท้อนความเชื่อมั่น มันก็สะท้อนศักดิ์ศรีของชาติไปพร้อมกัน เงินบาทไม่ได้แข็งแค่ในกระดานแลกเปลี่ยน แต่มันแข็งจากแรงงาน จากเกษตรกร จากผู้ประกอบการเล็กๆ ที่สร้างเศรษฐกิจจริงทุกวัน พ่อแม่พี่น้องเอ่ย นี่คือพลังของประเทศที่ยืนด้วยขาของตัวเอง และในวันที่โลกกำลังมองหาเสถียรภาพประเทศที่คุ้มค่าเงินได้ไม่แกว่โง่ตามอารมณ์โลก คือประเทศที่มีอำนาจต่อรองสูงสุด โดยไม่ต้องยิงสักนัด นี่แหละคืออำนาจแบบใหม่ ที่ประเทศไทยกำลังเริ่มถือไว้ในมืออย่างเงียบๆแต่มั่นคง พ่อแม่พี่น้องเอ่ย ถ้าโลกวันนี้เป็นกระดานหมากเกมใหญ่ ก็ชัดเจนว่ามีผู้เล่นหลักอยู่ 3 ฝ่ายจีนสหรัฐและรัสเซีย ต่างคนต่างงัดพลังใส่กันอย่างไม่ยอมถอย แต่รู้ไหมว่าในกระดานที่ร้อนแรงแบบนี้ ประเทศที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่คนที่เดินหมากแรงที่สุด แต่คือคนที่ยืนอยู่ตรงกลางแล้วไม่ล้ม โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยหลายประเทศ ถูกบังคับให้เลือกข้างเลือกพลาดทีเดียว ก็เสียทั้งเศรษฐกิจทั้งความมันอั้นคง แต่ประเทศไทยกลับยืนอยู่ได้อย่างสง่างาม ไม่ใช่เพราะเราไม่กล้าตัดสินใจ แต่เพราะเราตัดสินใจเลือกทางของตัวเอง เราไม่เป็นศัตรูกับใคร และไม่ยอมเป็นเครื่องมือของใคร จีนมองไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้ สหรัฐมองไทยเป็นพันธมิตรคู่เก่าที่คุยกันรู้เรื่อง รัสเซียมองไทยเป็นประเทศเอเชียที่เข้าใจเกมอำนาจโลก โดยไม่ตัดสินใครจากอคติ พ่อแม่พี่น้องเอ่ย นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจกัน ประเทศที่ทุกฝ่ายกล้าเข้ามาคุย คือประเทศที่มีคุณค่ามากที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตำแหน่งกลางแบบนี้มันไม่ใช่ที่ยืนสบายเพ่เลาะทุกสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ผิดจังหวะนิดเดียว อาจถูกดึงเข้าไฟสองข้างพร้อมกัน นี่แหละคือเหตุผลที่ศิลปะการทูตแบบไทย ต้องนิ่งต้องอ่านเกมขาด และต้องรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ ควรเงียบเมื่อไหร่ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ่ย นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในประวัติศาสตร์ เราเคยยืนกลางเกมมหาอำนาจมาแล้วในยุคสงครามเย็น และเรารอดมาได้ เพราะเรารู้จักสมดุลไม่เอียง ไม่ท้าทาย และไม่ยอมจำนน นี่คือ DNA ของชาติที่โลกกำลังเห็นคุณค่าอีกครั้ง ในวันที่จีนขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจ สหรัฐขยายอิทธิพลทางเทคโนโลยี และความมั่นคงรัสเซีย กลับมามีบทบาทด้านพลัง งานไทยกลับกลายเป็นจุดร่วม ที่ทุกฝ่ายต้องผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ่ย นี่แหละคืออำนาจที่แท้จริง อำนาจที่ไม่ต้องตะโกน แต่ทำให้ทุกคนต้องให้เกียรติ และสิ่งที่ทำให้ไทยยืนได้ ไม่ใช่แค่รัฐบาลหรือกองทัพ แต่มันคือวัฒนธรรมของความยืดหยุ่น ความอ่อนโยนที่ไม่อ่อนแอ และความแข็งแกร่งที่ไม่ก้าวร้าว นี่แหละคือศิลปะ การอยู่รอดแบบไทย ที่กำลังกลายเป็นต้นแบบในโลกหลายขั้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยถ้าพูดถึงพลังของประเทศ หลายคนยังมองแค่ตึกสูง โรงงานใหญ่ หรือบริษัทข้ามชาติ แต่เดี๋ยวก่อนนะ พลังที่แท้จริงของไทย ซ่อนอยู่ในสิ่งที่โลกกำลังโหยหา แต่หลายคนมองข้าม นั่นคือรากหญ้าอาหารและพลังชีวิตที่ออกมาจากผืนดินนี้ ลองมองชาวนาเกษตรกรชาวประมงและพ่อค้าแม่ค้าธรรมดาสิ พ่อแม่พี่น้องเอ่ยทุกหยาดเหงื่อของพวกเขาคือเศรษฐกิจจริงที่ไม่ต้องพึ่งการเก็งกำไร ในวันที่โลกเจอวิกฤต อาหารขาดแคลนพลังงานแพงหลายประเทศ สั่นคลอน แต่ประเทศไทยยังมีข้าวกิน ยังส่งออกอาหารยั่งยืนได้ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ่ย นี่แหละคืออำนาจแบบเงียบที่ไม่มีใครยึดไปได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ได้หยุดแค่อาหาร วันนี้โลกกำลังมองหาพลังงานสะอาด พลังงานชีวภาพ พลังงานจากแสงอาทิตย์ และเศษเหลือทางการเกษตร ซึ่งทั้งหมดนี้ประเทศไทยมีพร้อมโดยธรรมชาติ แผ่นดินไทยไม่ได้ให้แค่ของกิน แต่ให้พลังงานแห่งอนาคตด้วย โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย และถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ไทยยิ่งชัดเจน อาหารไทยเพลง ไทยซีรีส์ไทย การท่องเที่ยวและรอยยิ้ม แบบไทยๆกำลังชนะใจคนทั้งโลก โดยไม่ต้องโฆษณาเสียงดัง นี่ไม่ใช่แค่ความนิยม แต่มันคือความไว้ใจ และความผูกพันทางใจ ที่เงินซื้อไม่ได้ ร้านอาหารไทยในต่างประเทศ ไม่ได้ขายแค่อาหาร แต่มันขายวัฒนธรรม ขายความอบอุ่น และความเป็นกันเอง คนที่เคยมา ไทยมักอยากกลับมาอีก เพราะเขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่คือพลังที่หลายประเทศ พยายามสร้าง แต่สร้างไม่ได้ และเมื่อพลังรากหญ้าผสานกับซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยจะไม่ใช่แค่ศูนย์กลางการค้า แต่จะเป็นศูนย์กลางความเชื่อมั่นทางใจของภูมิภาคโลก อาจมีประเทศใหญ่กว่า แต่ไม่มีใครมีความอ่อนโยนที่แข็งแรงแบบไทย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ่ย ถ้ามองมาถึงตรงนี้แล้ว เราจะเห็นชัดเลยว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่กระแสชั่วคราว แต่คือการตื่นขึ้นของพลังที่สะสมมานานหลายร้อยปี พลังของแผ่นดิน พลังของภูมิปัญญา และพลังของหัวใจคนไทยทั้งชาติ โอ้โห จากประเทศที่เคยถูกมองข้าม วันนี้เรากำลังยืนอยู่ในตำแหน่งที่โลกต้องจับตามอง ไม่ใช่เพราะเราเสียงดังหรือก้าวร้าว แต่เพราะเราเป็นจุดสมดุลในโลกที่กำลังแตกเป็นหลายขั้วไทย ไม่ได้เลือกข้าง แต่เลือกยืนอย่างมีศักดิ์ศรีและนั่นคือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุดในยุคนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ พลังทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลย ถ้าคนไทยไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเอง ประเทศไม่มีวันยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคนในชาติยังดูถูกแผ่นดินของตัวเอง ทุกบาททุกสตางค์ทุกหยาดเหงื่อ ทุกความพยายามของคนธรรมดา นี่แหละคือเสาหลักของพลังชาติ พ่อแม่พี่น้องเอ่ย อนาคตข้างหน้า เส้นทางโลจิสติกจะเชื่อมถึงกันค่าเงินบาท จะสะท้อนความมั่นคง พลังงานและอาหารจากไทย จะหล่อเลี้ยงภูมิภาคและซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยจะทำให้โลกยังอยากเข้ามาหาเราอีกยาวนาน นี่ไม่ใช่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่มันคือทิศทางที่เริ่มเห็นแล้วจริงๆ สุดท้ายนี้อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนจำไว้ว่า ไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่ที่สุด แต่เราคือประเทศที่ยืนได้มั่นที่สุด และถ้าเรารวมใจกัน รู้คุณค่าของแผ่นดินนี้ ไม่มีใครบนโลกจะมาหยุดพลังของคนไทยได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลหรือผู้นำ แต่คือเรื่องของเราทุกคน โอ้โห ถึงเวลายืดอกภูมิใจได้แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพราะประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ตัวแปรในสมการเอเชีย แต่เราคือหัวใจของสมการนั้น และเมื่อหัวใจไทยเต้นแรง โลกทั้งใบก็ต้องรับรู้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก่อนจะจากกันไป อยากให้หยุดคิดสักนิดนะ ว่าสิ่งที่เราได้ฟังกันทั้งหมดวันนี้ มันกำลังบอกอะไรกับเรา โลกกำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว มหาอำนาจกำลังชนกัน เศรษฐกิจกำลังสั่น แต่ประเทศไทยกลับมีโอกาสยืนอยู่ตรงกลางอย่างสง่างาม บทเรียนสำคัญที่สุดประเทศจะยืนได้ ไม่ใช่เพราะใครคนใดคนหนึ่ง แต่เพราะหัวใจของคนอังชาติที่เชื่อในคุณค่าของตัวเอง ถ้าเรารักษาความสมดุล ถนอมความน่าเชื่อถือ และต่อยอดพลังของแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารพลังงานโลจิสติกส์ หรือวัฒนธรรมไทยอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะไม่ชกแค่ผู้รอด แต่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางของภูมิภาคเอเชียอย่างแท้จริง แล้วพ่อแม่พี่น้องล่ะ คิดอย่างไรกับอนาคตของไทย คิดว่าแลนบริดจ์จะเปลี่ยนชีวิตคนไทยจริงไหม ค่าเงินบาทที่แข็งขึ้น เป็นโอกาสหรือความท้าทาย และเราควรยืนกลางเกมโลกอย่างไร ให้มั่นคงที่สุด ลองคอมเมนต์มาเล่ามุมมอง และประสบการณ์ของพี่น้องกันหน่อยนะ ถ้าคลิปนี้ทำให้พ่อแม่พี่น้องรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้คนไทยได้ฟังกันมากขึ้น และอย่าลืมกดติดตามเปิดกระดิ่งไว้ เพราะการเปลี่ยนแปลงของโลกยังมีเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้ไปด้วยกัน